สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีของวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับคุณผู้ชม
แล้ววันก่อนแกกินของมาโลละห้าร้อยเลยนะของแพงเลย เขาเอามาให้พี่กิน พี่จะซื้อของฝากเขาบ้าง เขาเอาของฝากมา
ตลาดนี้เปิดขายทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นวัน เสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์นี่คนจะเยอะนะครับวันธรรมดาก็อาจจะไม่ไม่เท่าไหร่นะ ดูคนเยอะนะครับดูคึกคักดีนะครับคุณผู้ชม ดูปลาทูนะครับปลาทูมันห้าสิบบาทสี่ตัว ปลาทูหอมปลาทูหอมห้าสิบบาท ปลาทูมันนี่เก้าสิบ ตัวนี้สี่ตัวร้อยนะครับคุณผู้ชมตัวใหญ่ๆนะ น้ำตาลมะพร้าวกระปุกละสามสิบห้า สามกระปุกหนึ่งร้อยบาท
ถั่วคอยกันเลยจ้าถั่วคอย
นี่ตลาดนี้น่า น่าพาครอบครัวมาเดินเที่ยวนะครับคุณผู้ชม กลางคืนก็ไปล่องเรือนะครับล่องเรือชมหิ่งห้อยนะคุณผู้ชม ล่องเรือรู้สึกจะคนละห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละ เมื่อก่อนมันห้าสิบบาทนะตอนนี้ ไม่ห้าสิบก็หกสิบนะครับ แนะนำถ้ามาตอนเย็นก็ดีนะครับคุณผู้ชมมันไม่ร้อนนะ ช่วงกลางวันมันอาจจะร้อนนะคุณผู้ชม ถ้ามาตอนเย็นๆนี่ ไม่ร้อนแถมบรรยากาศ บรรยากาศมันได้ด้วยแล้วก็จะได้ดู ได้นั่งเรือชมหิ่งห้อยด้วยนะ แต่กลางวันก็ดีเหมือนกันแล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกนะครับ สะดวกเวลาไหนก็มาเวลานั้นแหละนะ แต่ถ้าคนจะมีเวลาก็แนะนำไปช่วงกลางคืนนะผมว่า กลางคืนก็คนเยอะคนเยอะนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ากลางคืนจะไม่มีคนนะกลางคืนก็คนเยอะเหมือนกันครับ กลางวันก็เยอะกลางคืนก็เยอะ โอ้โหคนเยอะมาก ทอดมันปลาทู ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกี่ตัวห้าตัวนะครับ
สี่ตัวก็มีจ้า
อ๋อมีสี่ตัวด้วยอ๋อสี่ตัวห้าตัวนะ
โดนึงแม่กองไหมคะใหม่ๆเลยร้อนๆเลยจ้า
อืม ใหม่ๆอ๋อ
ตัวมันของแท้นะแพง
ไม่ค่อยมีขายนะ
อัน
ไม่มีใครลงหรอก
อ๋ออันนี้สามอันนี้สามตัวห้าสิบปลาทูมัน
โดนึงแม่กองเลยจ้า
เดินไปทางไหนก่อนไปทางนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ไปนี้ก่อนนะ แหมบรรยากาศมันได้ feel มันได้นะครับคุณผู้ชมมามาเที่ยวกันนะมาเที่ยวกันนะ
ไอ้
อืมตรงนี้ ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดสี่สิบห้าสิบ อืมนี่ผัดไทยมีก๋วยจั๊บ นี่บรรยากาศมันได้เลยครับคุณผู้ชม feel มันได้เลยนะ อยากให้คุณผู้ชมมาจังเลย ผู้ชมที่เคยมาแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับคนที่ยังยังไม่เคยมาก็ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ดูคุณคุณผู้ชมร้านอาหารโอ้โหน่านั่งมาก มีทุกอย่างเลยนะครับร้านอาหาร มาช่วงนี้แมงวันเยอะนะครับคุณผู้ชม อัมพวารู้สึกแมงวันเยอะทั้งตลาดน้ำหลายหลายที่ผมมาตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ตลาดน้ำ ไออาคาก็เยอะเหมือนกันที่นี่ก็เยอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นหน้ามันหรือเปล่าเออ คุณผู้ชมที่ที่อยู่อยู่อยู่อัมพวาก็ฝาก ฝากกันนี้มาหน่อยนะครับเพราะว่า ผมมาครั้งก่อนๆมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีแมงวันเนาะ มาครั้งนี้รู้สึกว่ามันเยอะ อืมคุณผู้ชมดูเลยครับคุณผู้ชม กุ้ง โอ้โห กุ้งเผาปลาเผานะครับ โอ้น่าสนใจครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเรืออัมพวานะครับร้านนี้ โอ้โหคนเต็มร้านเลยครับ คนเต็มร้านเลย อืมก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก ชามชามเท่าไหร่ครับ
ธรรมดา สี่สิบ พิเศษเพิ่มเครื่อง ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ มีหมูก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ
หมูค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ
จะมีน้ำแดงน้ำตกน้ำใส
อ๋อ น้ำซุปหอมดีครับก๋วยเตี๋ยว ที่นั่งดีบรรยากาศได้เลยครับ ตรงนี้ก็นั่งเรือเที่ยวนะครับ
ชิมก่อนได้นะถูกใจค่อยซื้อค่ะ
เตี๋ยวปลาร้าหรือเปล่าไป
คนเยอะเว้ยคุณผู้ชม คนเยอะคนเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวได้นะคะแอร์สบายตัวว่างค่ะเชิญจ้า
เท่าไหร่นะ หมึกเชอรี่หนึ่งร้อย
พี่อาหารทะเลแปรรูปพี่
ปูปูกระตอยหนึ่งร้อย
เป็นอาหารทะเลแปรรูปถ้า signature ของประจำจังหวัดจะเป็นหอยหลอดครับ
หอยหลอดนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อขายยังไงพี่หนึ่งร้อยบาทเลย
ใช่ครับมีหอยหลอดหอยหวานหอยลายพี่แล้วก็ปลาหมึกครับของพวกนี้ไว้ข้างนอกได้เลยครับ
อืม
แล้วก็จะมีปลาทู
อ่า ปิดไว้อย่างดีเลย สะอาดมากเลยครับปิดไว้อย่างดีเลยครับ ห้าตัวร้อยห้าตัวร้อยนะครับ ปลาทูไม่ปลาทูแม่กลองนี่อร่อยนะ ของดีเลยครับ โอ้โหนี่ทำใหม่ๆเลย
แม่บอกว่า
ปั้นกันใหม่ๆนะนี่
อร่อยมากครับปั้นใหม่ๆสดร้อนเลยค่ะ
กล่องเท่าไหร่พ่อค้า
อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยค่ะสามสิบร้อยอันนี้ครึ่งโลร้อยห้าสิบค่ะ
ถามถามราคาหน่อยนะ
ค่ะ
ทำกันใหม่ๆเลย
ค่ะพี่เชนค่ะ
ทำกันใหม่ๆเลย
ลูกชิ้นปั้นสดค่ะครับเชิญค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสด เด้งดี
ในโต๊ะว่างนะคะ
โอ้โหดีจังเลย คนเยอะคนเยอะคนเยอะครับคนเยอะ
ทานข้าวเหนียวได้ค่ะพี่แอนสบายโต๊ะว่างเลยค่ะ
คนเยอะนะครับ เอาเลยแม่แม่เดินเลยแม่เดินเลยผมก็ผมก็ค่อย บรรยากาศมันได้ครับคุณผู้ชม feel มันได้นะ แต่ก็ที่ผมก็เสียวชิบหายเลยนะครับคุณผู้ชมดูเลยครับคุณผู้ชม กลัวมันเผลอตกไง นี่ คนเยอะคนเยอะ น่าเที่ยวครับ อาจจะเป็นวันหยุดยาวด้วยนะวันวันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด วันหยุด วันนี้กับพรุ่งนี้นะ โอ้ลูกเบลอเลย โอ้โหคุณผู้ชมดู เขาเปิดแอร์เปิดพัดลมอย่างดีเลยเย็นมาก เย็นสบายเออเย็นสบายเลย
ข้าวผัดผัดไทยอาหารตามสั่งมีพี่
ร้านนี้ดีจังเลยเปิดแอร์ให้ลูกค้าด้วยเย็นเย็นดีจังเลย ครับ เออดีจังเลยดีดีแล้วแบบนี้ขายยังไงไหมคะอย่างนี้
จ๋าทอดมันกุ้งร้อยเดียวพี่ทอดใหม่ๆชิ้นใหญ่ๆเลยอร่อยนะพี่
ร้อยกี่กี่ชิ้นอะไร
ได้หกชิ้น
หกหก หกชิ้นหนึ่งร้อยบาท คนเยอะนะครับ
ทอดมันกุ้งไหมคะทอดจะไม่ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
โอ้โหทอดกันใหม่ๆเลย น้ำมันใหม่มาก มีที่นั่งเยอะเลยครับคุณผู้ชม เขาเปิดแอร์ด้วยนะดีจังเลยนะคุณผู้ชม นี่ต้องร้านแบบนี้มันถึงน่านั่งครับ บริการลูกค้ามาร้อนๆเข้าแอร์เย็นสบายสบาย อันนี้ โอ้ก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือขาแช่น้ำ
โอ้ทำโต๊ะพี่เอาหน่อยดิสองคนลงขอลงหน่อย เล่นดูก่อนได้ค่ะ
มาอัมพวานี่ต้องมาต้องมาช่วงบ่ายๆนะครับ ทำไมต้องมาช่วงบ่ายช่วงเช้าๆคุณผู้ชมก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้อยไปเที่ยวตลาดน้ำท่าคาแล้วก็ไปเที่ยวตลาดน้ำไอ้ ดำเนินสะดวกสะดวกก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วช่วงบ่ายๆคุณผู้ชมก็ ก็มาอัมพวานะ พอเดินช่วงบ่ายๆแล้วเย็นแล้วคุณผู้ชมก็ไป ไปอะไรไปนั่งเรือล่อง ไปล่องเรือ ล่องเรือชมหิ่งห้อยต่อเลย อัมพวานี่แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะ นี่คุณผู้ชมนี่ก็ล่องเรือ แต่ถ้าไปกลางคืนนี่ก็จะดูหิ่งห้อยนะ กลางวันก็นั่งนั่งเรือเที่ยวไปทั่วนะ
มีเปล่าวะ
คนเยอะเลย คนเยอะคนเยอะ ใครเคยมาก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ นี่เสื้อสวยๆครับ
นี่
เขาแต่งร้านสวยครับคุณผู้ชม แต่งร้านสวยครับ นั่งรถ
ไปไหมคะชมวิวไปได้ค่ะ
เที่ยว โอ้ตรงนี้ สวยงามจังเลย
วันนี้เขาเหมาน้อง เขาเหมาแล้วค่ะ น้องอยากไปไหมมีชมวิวแจมอยู่ค่ะตอนนี้เนี่ยสี่ท่านแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว
น้องไปเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวหอมๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือยอชต์ สาขาอัมพวา โอ้โหดูดิครับคุณผู้ชม บรรยากาศในร้านนะฮะ บรรยากาศในร้าน มันได้เลยครับ ตรงนี้นั่งเรือ นั่งเรือไหว้พระ ห้าวัดเก้าวัด ชมวิวรอบเกาะท่านละห้าสิบบาทเหมาลำห้าร้อยนะครับ ไหว้พระเก้าวัดเหมาลำเก้าร้อยชมหิ่งห้อย สิบแปดนาฬิกาสามสิบ โอ้โหตรงนี้น่ากินจังเลยครับ อืมคุณผู้ชม ชวนครอบครัวมาเที่ยวนะครับ ถ้าไม่มีก็ชวนผมก็ได้นะเดี๋ยวผมพามา ได้เลยครับ บรรยากาศมันได้เลยครับคุณผู้ชม กุ้งครับ เห็นแล้วก็อยากกินนะ คนเยอะครับ เดินลำบากหน่อยนะไอ้ผมก็เดินช้าซะด้วย ไม่รู้คนข้างหลังเขาจะเคืองหรือเปล่า นั่งเรือเที่ยวครับ นั่งเรือเที่ยวชมเกาะ ฟิลมันได้ ได้เลยครับคุณผู้ชม
อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มตำกุ้งย่างไก่ย่างปลาเผานะคะเตี๋ยวหมูเนื้อค่ะ
โอ้
นั่งได้เลยนะคะแอร์เย็นเลยค่ะ
แอร์เย็นจังเลย
ข้างในได้เลยนะคะแอร์เย็นค่ะ ร้านเดียวหมดเลยนะคะ
โอ้ร้านกว้างเลยพี่
ได้เลยนะคะด้านในเป็นแอร์ไม่ร้อนนะ
โอ้
ข้างในเป็นแอร์ไม่ร้อนค่ะ
เอาสีสีน้ำเงินนี่แหละสวย
ทองเจริญก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โห น่าสนใจครับ เขาติดแอร์ดีเว้ยคุณผู้ชม มาร้อนๆนะมา มาร้อนๆเข้าไปแอร์แล้วมันก็มีความสุขนะมันก็เย็นสดชื่นไม่ใช่มีความสุขมันสดมันจะหายเหนื่อยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้คนเยอะจังเลย บรรยากาศมันได้เลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวกะลาหรือเปล่า โอ้ก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวกะลาสาขาหนึ่งตลาดน้ำอัมพวานะครับ โอ้บรรยากาศได้เลยครับคุณผู้ชม อยู่ไปไม่นานนะเพราะว่าเพราะว่าเขาเปิดเพลงผมกลัวติดลิขสิทธิ์โอ้เรือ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 ไปแล้วครับเรือไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห บ้านสวยจังเลย โอ้ โอ้โหบ้านสวยครับคุณผู้ชม ครับพี่ ของฝากนะครับคุณผู้ชม ของกินของฝากนะ เรือเรือเรือ เรือไปแล้ว แพ็กเกจเขาดีอย่างเลย ทำดีดูดูสวยเลยครับ รวยอิน รวยอินร้านรวยอินลอดช่อง มีลูกชิ้นปิ้งด้วย
พอมาถึงฝรั่งฝรั่งจำผมผมไม่จะสั่งสามเขาเนี่ยมาเจอคนที่ต่อหน้าสั่งมาเหมือนเดิม ไปได้ ฝรั่ง
ครัวผัดไทยซีฟู้ดส้มตำอาหารตามสั่ง ขนมไทยหม้อดินนะครับ ขนมไทยหม้อดิน ขนมคุณยาย ตรงนี้ก็สุดแล้วนะสุดทางแล้วทางตันนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เสื้อสวยๆนี่คุณผู้ชม เสื้อสวยๆสาวๆหนุ่มๆเด็กๆใส่แล้วดูดีครับ นี่สุดทางแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกไปไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ ขึ้นไปดูบนสะพานกันครับคุณผู้ชม ตลาดน้ำอัมพวา บรรยากาศดีสุดๆกลางคืนสวยงามกว่านี้นะครับคุณผู้ชม กลางคืนอยากจะบอกว่าสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมแต่กลางวันก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำ แนะนำถ้าไม่อยากร้อนก็กลางคืนนะครับ กลางวันก็บรรยากาศ feel อีกอีก feel นึง
ไปดูปลาไปวัดมาได้รอบนี้ห้าสิบบาทกับพี่ห้าวัดพี่ พี่ห้าวัดห้าบาทพี่รอบนี้ไปชมโบสถ์นะจะมาพี่ไปทานหันปลานะครับไปดูปลาไปวัดมาได้รอบนี้นะ
คุณผู้ชมครับ น่าเที่ยวไหม น่าเที่ยวก็มานะครับอัมพวา อยากเจอคนเยอะๆก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้าอยากคนเจอคนน้อยๆก็มาวันธรรมดานะครับคุณผู้ชม
ไปดองค่ะใหม่ๆกันเลยค่ะเมี่ยงคำจ้าไม้ละสิบบาท เกี่ยวอะไรกับแกร้อน มีที่เดียว เย็นจังเลย เต้าหู้ไม่แล้วเหรอ
คนเยอะเว้ยวันนี้ เขามุงอะไรเนี่ยเขามุงทุเรียนเหรอ เขามุงทุเรียนก็ต้องเข้าไปดู ทุเรียนหรือเปล่า
หมดแล้วหมดเลยจ้า
ไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวตัดคลิปไปดูอีกช่วงหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชมตัดมาทางด้านอีกโซนหนึ่งนะครับ โอ้โหร้านนี้แปะแห่งก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านนี้ก็ดูมีเสน่ห์นะครับคุณผู้ชม ดูแล้วมีเสน่ห์เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือ คนเยอะจริงๆคนเยอะมากๆ
ได้นะคะปลาไซส์ห้าตัวสวยๆเลยจ้า เป็นปลาโกแม่กองนะคะ แล้วก่อนได้นะคะเดินเรือมาลูกกล่องเลยจ้ากะปิหอยแครงดองเลือกก่อนได้เลยนะจ๊ะ ก่อนได้เลยจ้า
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านคุณลุงนี่ โอ้ย ขอบคุณนะ ร้านคุณลุงนี่กาแฟสิบบาทเองนะครับลุงคิ้ว ลุงคิ้วแกขายตั้งแต่อายุสิบแปดนะแกบอก ตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว นี่ครับ กาแฟลุงคิ้วทุกอย่างสิบบาทนะครับ ลุงแกขายตั้งแต่นี่เลย สิบบาทนะคุณผู้ชมนะ ขายไม่ได้แพงนะ
ถ้าคุณไทยที่ตรงไปสุดซอยเลี้ยวขวาแต่ถ้าไทยพาณิชย์สุดหลังคา
ฝนตกแล้วครับคุณผู้ชม ร้านนี้ขายอะไรเนี่ยตามสั่ง ตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอ มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวยืนยง เข่งละยี่สิบ
อันนี้ตัวสาม
นี่ร้านนี้ขนมนี่ ขนมโบราณตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยรอสองเลยนะครับร้านนี้คุณผู้ชม ฝนมาแล้วครับ
เอานั่งรถเข็นก็ได้แล้วก็เอาอันนั้นลงผลกินด้วยใช่ไหม ตลาดน้ำอัมพวา ตายจะ
อ๋อคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ